เกิดประเด็นวิพากษ์วิจารณ์เจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะพี่น้องหลังจากที่มีข่าวดีออกมาให้เล่า เอฟ ซี หมอลำโดยเฉพาะหมอลำใจเกินร้อยนะคะก็คือล่าสุดนะคะจับโจรได้แล้วค่ะพี่น้องคนที่ขโมยทองของคุณแม่แตนไปนะคะซึ่งหายสูญหายในวันที่สิบหกกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะพี่น้องหลังจากที่ทางบอสบอยได้ออกมาโพสต์บอกข่าวกับเรา เอฟ ซี กะมีความเป็นห่วงมากๆเลยนะคะว่า สูญหายไปในกว่าครึ่งล้านนะคะพี่น้องทองหกบาทเจ็ดประมาณสิบบาทนะคะพี่น้องทองซึ่ง หลังจากที่มีกระแสข่าวออกมาว่าเนี่ยจับโจรได้แล้วคนกะ ต้องการทราบว่าบุคคลนี้เป็นใครนะรู้แล้วแทบอึ้งเลยนะคะทุกคนว่าแล้วนะคะไม่ผิดคาดเลยสำหรับอ่าเรา เอฟ ซี ชาวเน็ตที่วิพากษ์วิจารณ์ไว้ในช่วงสิบหก สิบเจ็ด สิบแปดที่ผ่านมานั่นเองค่ะ เพราะว่าวันนี้นะคะทางแจ้งข่าวสารคามค่ะพี่น้องเพิ่นก็ได้ไม่เอาข่าวเข้ามาแจ้งนะคะบอกว่าจับแล้วโจรขโมยทองบ้านบอยสิริชัยนะคะพี่น้องซึ่งวันที่สิบเก้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้นะคะก็เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจสืบสวนสภ.ขวาวใหญ่นะคะได้ทำการสืบสวนสอบสวนจนได้นำไปสู่ขบวนการจับกุมนะคะผู้ต้องหาลักทรัพย์ของแม่หมอลำชื่อดังบอยสิริชัยหมอลำใจเกินร้อยที่บ้านพักหมอลำใจเกินร้อยในวันที่สิบหกกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี้นะคะอยู่ที่ ตำบลขามเรียงอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามนะคะ ทรัพย์สินที่สูญหายนะคะก็ได้แก่สร้อยคอทองคำจำนวนสามบาทแล้วก็ สร้อยข้อมืออีกสามบาทนะคะแล้วก็มีสร้อยคอจี้หัวใจอีกหกสลึงแล้วก็แหวนทองสองวงแล้วก็ต่างหูทองคำสองคู่หนัก หนึ่งสลึงนั่นเองค่ะพี่น้องรวมมูลค่าแล้วก็เยอะพอสมควรนะคะ แล้วทรัพย์สินที่ผู้ต้องหาได้ไปนะคะทุกคนปรากฏว่านะคะได้มีการนำไปขายทอดตลาดนะคะในสถานที่บริเวณใกล้เคียงนะพี่น้องซึ่งได้สารภาพนะคะว่าได้มีทำการลงมือก่อเหตุ ไปเมื่อวันที่ยี่สิบสามมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดที่ผ่านมาค่ะ ผ่านมาพี่น้องผ่านมาหลายวันแล้วเกือบจะหนึ่งเดือนถึงจะรู้ตัวว่าตนเองทองคำหายเออแล้วไปเห็นสถานที่ที่แม่แตนเอาทองไว้นี่ เหมือนที่สาวเนยพูดในคลิปก่อนเลยว่าว่าแล้วต้องเอาไว้แบบนี้แล้วมันก็จริงค่ะทุกคน อ่าซึ่งเขาบอกว่าเนี่ยเอาไปขายนะคะ ได้ ทรัพย์สินมาประมาณ สามแสนสองหมื่น บาทนะคะลักไปประมาณ ในมีการย่องเบาเข้าไปในบ้านอะเวลา เจ็ดนาฬิกาค่ะยามมื้อเช้าเลยค่ะพี่น้องอ่าน่าจะเป็นช่วงที่แบบแม่แตนไปวัดคนกำลังหยุ่งเวียกหยุ่งซ่านนะพี่น้อง นำเงินที่ได้เนี่ยไปเล่นการพนันอ่าแล้วก็ไปใช้หนี้ที่กู้นอกระบบมันพีคตรงที่คนที่เป็นโจรขโมยอ่ะเคยทำงานอยู่ในวงหมอลำใจเกินร้อยค่ะทุกคนเออว่าแล้วนะคะคนก็สันนิษฐานนี่แหละต้องเป็นคนที่ทำงานอยู่ไม่ก็คนเคยทำงานเพราะว่าถ้าไม่ใช่คนในหรือคนที่คุกคีจริงๆจะไม่รู้ไม่ทราบสถานที่ต่างๆนะคะซึ่งทองคำเนี่ยค่ะพี่น้องสถานที่ที่แม่แตนเก็บไว้นี่ค่ะพี่น้องอ่ะ คืออยู่บนลิ้นชัก อยู่ในเสื้อผ้าอยู่ในกระเป๋าคือสาวเนยวาเลย เนี่ยทุกคน ตรงนี้เลย ว่าแล้วทองหกบาทเจ็ดบาทเอาไว้แบบนี้นะคะบ้านเฮาเอาไว้ยังสีแน่นอนแม่สาวเนยก็เอาไว้ประมาณนี้เลยค่ะพี่น้องอ่ะแล้วทีเนี้ย เขาก็มีการแบบว่าเขาเอิ่นว่า เออทำแผนเหรอเนี่ยเอามาทำแผนนะคะแม่แตนนี่คือแม่แตนวันนี้แม่แตนก็ไลฟ์สดอยู่นะ สีหน้าก็ดีขึ้นนะสีหน้าก็ดีขึ้นนะคะก็คือโล่งใจแหละเพราะว่าเห็นว่าได้ทองกลับมาแล้วนะคะทองอยู่ที่ร้านทองบริเวณใกล้เคียงสถานที่ใกล้เคียงนั่นแหละแต่ใดๆคือ เงินไม่มีแล้วไงเงินมันหมดแล้วไงก็ไม่ทราบว่าเขาจะดำเนินการยังไงต่อนะคะแต่ว่า เงินน่ะเอาไปใช้หมดแล้วอันนี้สาวเนยก็ไม่ทราบว่าเขาจะดำเนินการยังไงต่อเพราะว่าเงินก็ไม่มีแล้วแล้วร้านทองเขาซื้อไปแล้วเขาจะเอาคืนฟรีๆมันก็ไม่ได้นะร้านทองเขาต้องมีการพูดกับตำรวจหรือถ้าจะให้บอสบอย ไปซื้อคืนหรอหรือยังไงอันนี้ก็ไม่ทราบนะคะทุกคนใครทราบก็คอมเมนต์ด้วยนะคะว่าได้ทองคืนมายังไงไหมหรืออะไรนะคะ แล้วที่นี่ค่ะพี่น้องมันเกิดการวิพากษ์วิจารณ์อีหยังนะคะที่สาวเนยเว้าไว้ก่อนหน้านี้ในต้นคลิป วิพากษ์วิจารณ์คือทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะทุกคนเขาปิดหน้าคนร้าย ปิดหน้าคนร้ายไว้ค่ะ เป็นผู้ชายนะคะเป็นผู้ชาย ปิดไว้อ่ะ โอ้โหรูปร่างนะคะรูปร่าง เป็นคนที่ไม่อ้วนไม่ท้วมนะคะแล้วก็ว่าเป็นแบบน่าจะหุ่นดีแขนบ่ใหญ่แห้งค่ะพี่น้องเนี่ยแขนไม่ใหญ่มากเลยนะคะทุกคนเขาปิดหน้าไว้และทีนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะการวิพากษ์วิจารณ์ครั้งนี้คือทำไมถึงปิดหน้าคนร้าย บอกตรงๆนะคะพี่น้องว่าบางคนอาจจะยังบ่รู้จักกฎหมายดีนะคะในการว่าเวลามีข่าวอะไรที่มันเสียหายหายข่าวคอตก อ่าไม่ว่าจะเป็นอ่าข่าว อะไรต่างๆนะคะที่ว่าข่าวลักทรงลักทรัพย์นะคะทำไมเขาจึงปิดหน้าคนร้ายไว้เพราะว่า อ่า มัน มันมีผลกับกฎหมายค่ะพี่น้องเพราะว่ามันมี เอฟ ซี บอกว่าเนี่ยตำรวจนี่ก็แปลกอ่าเพราะว่าแบบนี้เลยนะตำรวจนี่ก็แปลก เออคนก็บอกว่าจับได้นะแปลกยังไงงงเขาบอกว่าหมายถึงปิดหน้าค่ะปิดทำไม ซึ่งคนก็บอกว่าอ่าคนร้ายอ่ะ ก็ปิด นะคะแล้วจะบอกทำไมว่าเป็นใครก็ไม่รู้ว่าอยู่ดีว่าเป็นใครทำไมถึงต้องปิดหน้าคนร้ายอยากเห็นหน้าคนร้ายค่ะ สาวเนยสิพามาบอกค่ะพี่น้องว่าทำไมเขาถึงปิดหน้าคนร้ายนะคะ มันมีผลกับกฎหมายจังใดค่ะ ข้อสงสัยนี้นะคะเราจะมาให้ฟังหลายๆคนอาจจะเห็นแต่หลายๆคนอาจจะยังตั้งคำถามอยู่นะคะไขข้อสงสัยทำไมต้องเบลอหน้าค่าตาผู้กระทำผิดนะคะ มีอยู่สามข้อนะคะก็คือหนึ่งตามหลักการคุ้มครองสิทธิของผู้ต้องหาหรือจำเลยในคดีอาญาให้สันนิษฐานว่าผู้ถูก กล่าวหานั้นตราบใดที่ศาลยังไม่มีคำพิพากษาให้ถึงที่สุดว่าเป็นผู้กระทำผิดจริงถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่เออถึงสิจับได้ก็ตามแต่แต่ขันศาลว่าท่านตัดสินว่าผิดก็ยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่นะคะพี่น้องตำรวจต้องประชาสัมพันธ์ผลการปฏิบัติงานของตำรวจไม่ได้ต้องการประจานผู้กระทำผิดนะคะในการที่ว่าถ่ายรูปลงเนาะสามตำรวจเชื่อว่าผู้กระทำผิดสามารถกลับตัวกลับใจเป็นคนดีของสังคมได้นี่คือกฎหมายไทยที่มันออกมานะคะเชื่อว่าหลายๆคนเข้าใจนะคะแต่บางคนก็บอกว่านี่แหละ กฎหมายไทยคนชั่ว ถึงเต็มบ้านเต็มเมืองเขาก็บอกแบบนี้นะเขาก็ประมาณว่าหาคนร้ายเข้าไปในคุกแล้วอาจจะกลับตัวกลับใจอย่างประมาณนี้นะคะพี่น้องเออไปหาซื้อมันเอานะคะซึ่งมันก็มีอีกคนนึงตั้งคำถามได้น่าสนใจมากนะคะบอกว่าเนี่ย ใช่คนที่บอสบอยบอกว่ามีปัญหาเรื่องเหล้าไหมคะคนเดียวกันไหมคะอ่าเขาก็บอกว่าไม่ใช่นะจ๊ะมันคนละคนเนาะเพราะว่าอันเนี้ยก็เป็นคนที่แบบว่าน่าจะเคยทำงานแล้วก็ออกไปแล้วนะคะแต่เขากับหูดีไงว่า มองใดมองใดมีกล่องแน่บ่มีกล่องแน่จังซี่ค่ะพี่น้องมันก็เลยเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นมาค่ะซึ่งหลังจากที่มัน อ่าเห็นคนร้ายแล้วนะคะกับมันก็มีหลายคนงงเหมือนที่สาวเนยพูดเลยแหละเชื่อว่าหลายคนจะเข้าใจแล้วนะคะว่าอ่ะ คนร้ายตอนนี้ยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่นะคะบริสุทธิ์ในที่นี้ก็คือศาลยังไม่พิพากษาว่าเขาคือผู้ที่กระทำผิดอย่างถึงที่สุดนะคะก็เลยต้องเบลอหน้าปิดหน้าไว้ก่อนนะคะถามว่ามันก็เป็นอะไรที่แบบว่าขัดหูขัดใจเฮาแน่จักหน่อยว่าเฮาบ่เห็นเฮาบ่ฮู้เพราะว่า ถ้าบอกว่าเคยทำงานในหมอลำใจเกินร้อยนี่ถ้าเอาหน้ามาให้ดูนี่อ่ะก็อาจจะรู้ใช่ไหมแต่ว่าคนวงในเขาอาจจะทราบกันดีนะคะว่าเป็นใครนะคะแต่ว่าเพิ่นก็เงียบๆไว้ไปเบิ่งทางบอสบอยทางแม่แตนก็บ่ได้อัปเดตอีหยังเกี่ยวกับเรื่องนี้ปานใดนะคะแต่ว่าเห็นแม่แตนมาไลฟ์สดนะคะแล้วก็ว่า สีหน้าก็ดีขึ้นที่เขาน้อยว่านั่นแหละจังได๋ก็ถือว่าดีใจนำนะคะเป็นข่าวที่น่าดีใจมากๆสำหรับเรื่องนี้นะคะแต่ก็สืบสาวกันต่อไปค่ะพี่น้องว่าอ่าหาคำตอบมาให้สาวเนยแน่ก็แล้วกันนะคะว่า คนร้ายเอาเงินไปใส่หมดแล้ว แล้วได้ทองกลับมา ร้านทองต้องเอาเงินมาแต่ไสไปไถ่ทองมาหรือจังใดหรือว่าคนร้ายโดนจับแล้วก็ได้เงินมาหรอหรือยังไงเพราะว่าคนร้ายถ้าเขาโดนจับติดคุกแล้วเขาจะเอาเงินมาจากไหนไปไถ่ทองอ่ะเอออันนี้คืองงจริงนะยังไงก็ฝากเป็นปริศนาให้ทุกคนตอบช่วยหน่อยนะคะยังไงวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะ